ต้องขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่กรณ์ครับ คนนี้ดีมากเลยครับ
นัดกันมาเลยนะครับ ถ้าโอกาสหน้าใครว่าง หรือว่าอยากจะมา
เออ
จะมาร่วมแจมก็ได้นะครับ
ทักทายมาร่วมแจ
เที่ยว
เดี๋ยวเรา
มกับ
มาเที่ยวกันนะ
จะพาไป on tour อีกนะครับ
แก๊งสามฮาก็มาได้นะครับ
ที่
ครับ
มาได้ที่
เที่ยวเยอะที่เที่ยวเยอะ
ที่เที่ยวเยอะครับ
เที่ยวเยอะ
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวพาไป
ผมพาไปหอนาฬิกาบ้าง
หอนาฬิกา
on tour กันดูว่าเราจะไป on tour ที่ไหน
ครับ
เออ
ถ้าไม่มีแขกรับเชิญเราก็จะไปกันเองก็ได้
<laughs>
ถ้ามาเยี่ยมเยียนก็ไปกันแหละ
เอาให้ร้านเขาระเบิดไปเลย
เออถ้า
เออ
นะ
ที่บ้านไม่มีทะเลผมอยู่ใกล้ทะเลกันนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเล
ครับ
เราอยู่ชลบุรีบางแสน
ครับบางแสน
ก็จัดกันไปนะครับตา
อาจจะไปบางแสนบ้างก็ได้นะ
บางแสนมันก็ได้
ม เบิร์ดเบิร์ดอะตามสบายสบายในสไตล์แก๊งสามฮานะฮะ
แก๊งสามฮานะครับซีซั่น11อย่าลืม
งวดที่แล้วยังเสียดายอยู่เลย
กดไลค์กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเราคิดว่าจะกลับมาจัดที่บ้านข่องหัวหน้าแคนต่อทีนี้ไม่ไหวครับมันดึกเกินไป
ใช ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ เมาครับวันนั้นเมาครับ
เมาด้วยมึนหัวปวดหัวกันตึบไปหมด
แย่ครับ
เพื่อนผมบอกว่ากูนอนตั้งแต่ตี 4ตื่นมาอีกที5 โมงเย็นก็บอก
<laughs> พอกันเลยครับ
ผมอะลำบากสุดตื่นมา9 โมงครึ่งไปวิ่งมอเตอร์ไซค์ต่อ
อ๋อ
โอ้โห
ครับพอดีวันนั้นเราไม่มีธุระกันเลยนอนยาว
ไม่รู้จะเออก็ ไม่รู้จะไปไหนทางนี้เขาภาระเขาเป็นคนขยัน
ภาระก็เยอะต้องขยัน
เป็นคนขยัน
ธรรมดาต้องหา
ขยันทำมาหากิน
มาหากินหน่อยเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
พอดีเราทำมาเยอะแล้วก็หยุดวันหนึ่ง
ทั่วไป ทำมาเยอะ <laughs> ทำอะไรวะ
เฮ้ยแล้วเห็นบางคนเขาบอกพวกเราเนี่ยเจ้าชู้
<laughs> ทำเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครบอกครับเนี่ย
ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ
ครับ
ว่าเราไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่มีเยอะ
บ้า
ว้าอุบะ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 
อุบะอุบะ
บ้าไปแล้ว
ไอ้ ยะ
หัวหน้าแคนบ้าไป
ไอ้ยะ อย่าลืมนะครับ
ไม่ ได้ เจ้า
clan war พรุ่งนี้ผมจะเป็นคนท้าแล้วนะครับ
เตรียมตัว
ใครที่ไม่พร้อมใน clan ผมอ่ะ
ก็
ก็กรุณาออกก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่างไม่อะไร
ออกก่อนนะ เดี๋ยวก็เข้ามาใหม่ได้
ใครจะนึกว่าตัวอ่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ได้ไม่เป็นไร
เข้ามาใหม่
ท้
นะครับ
ได้
าเสร็จปุ๊บมาก็เข้ามาได้ปกติ
เข้า มาก็ได้ครับเข้ามาได้นะใครจะเข้ามาร่วมแจมใน clan เอกก็ได้นะครับเรายินดีต้อนรับเสมอผู้ชายผู้หญิงกระเทยกระทิงแรดอะไรรับหมดนะครับ
รับหมดนะ
ชะนีเก้งกวาง
ไม่ได้ส่งมาทางนี้กระเทยส่งมาทางนี้
ครับรับหมดนะครับ
นะ
กระเทยไม่คิดนอกใจนะครับ
เอาจัดไป
บ ทเพลงนี้ยังไม่ได้แก่นะครับเดี๋ยวขอไปซ้อมหน่อยนะครับ
จะ เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนเดี๋ยวซีซั่นหน้าเราจะมาเล่นเพลง ก
เดี๋ยวว่ากันนะ
กระทิงไม่เคยนอกใจ
ระเทย
ไม่ใช่ฮะอย่าลืมนะครับ
อ่า
ซีซั่นหน้าเราคิดว่าเราจะร้องของวิทไฮเปอร์นะครับ
ชุดไฮเปอร์
วิวิสวิส
ลองไปคิดดูนะครับว่ามันเป็นเพลงของใคร
วิส
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
วิสไฮ ใช่มันเป็นเพลงอะไรนะ
วิสเนี่ย
ชื่ออะไรอ่ะเพลงชื่ออะไร
ครับ ไปเดากันดูว่าสามคนเราจะร้องเพลงอะไร
อะไรเกี่ยวกับรักรักอะไรเนี่ยแหละ
น่าจะ
มันมีคำว่ารักนะครับส่วนมากเราก็
รักรักอะไรเนี่ยเพลงก็
คนโสดกันเนาะมันก็ต้องคิดจะมีความรัก
ค่อนข้าง เก่าแล้วเพลงนี้ค่อนข้างเก่าแล้ว
นะ
แต่
ครั้งนี้เราไม่ค่อยหากันเลยนะเราจัดหาอะไรดี
ก็
ฮะ
เรานิดหน่อยนิดหน่อย มันคิดไม่ทัน
ไม่ทัน
นะฮะอย่าลืมนะครับตอนนี้เรื่องอะไรนะช่อง 7 อะไรอะไรผีคนเป็นเหรอ
ก็ไม่ได้ดู
สุสานสุสาน
สุสานคนเป็นนะครับ
สุสานคนเป็นแต่พวกเรากำลังจะตาย
เฮ้ย
อุ้ยไม่
แอลกอฮอล์มันเข้าไปทำลายตับไตไส้พุง
ลึซึมลึซึมลึซึม
เลซึมนะทะลุหลังนะครับทะลุหลัง
ดีวันนี้ดีเนี่ยข้างบ้านเขาไม่อยู่เนี่ยเขาบอกพวกมึงจัดไปเต็มที่เลยกูไม่อยากอยู่แล้วเขาบอก
<laughs> ไม่นะ
ไปแล้ว
ไม่ครับพอดีเขากลับบ้านนะกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับ
คิดมาก
เพราะผมไม่มีที่จะไปฮะไม่มีที่จะไปไหนฮะ
บ้าน ที่ไม่เอ้ยเรามี
เอามีเหรอ
มันมีงานอยู่นี่นะเรา
เซเว่นตลาดใหม่อะนะที่ไป
บัวขาว
เหมียว ไม่ไปครับเสียตังค์ก็ไม่เอา
บัวขาวน้อยปอประมุก
อ๋อแล้วไป
อืม
ไปให้เขาไปเป็นกระสอบทรายเขาชก
หมวกนะครับทุกคนเห็นชัดแล้วนะครับอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วย Cat of Can Can เอกกุ๊ก
ใครสนใจเข้ามาคุยกันนะครับเบอร์โทร ครับ
083-112-5058 ครับพี่วัดแคนเอก4
ติดต่อมานะครับ
ถ้าอยากจะได้หมวกหรืออะไรก็ติดต่อมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นหมวกแคนอื่นก็ได้ครับรับสั่งทำหมด
อ่าฮะ
แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะชุดนี้ของเราทำไปเนี่ยประมาณ1 เดือนเพราะว่าต้องสั่งทำเอา
ครับ
ออกแบบ
ใช่มีต้องการออกแบบอะไรด้วย
ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ ที่ทันสมัย
แล้วค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อย 450 บาทต่อใบ
ครับ ครับ
ชุดนี้หัวหน้าแคนผมนี่ก็จนไปเลยอ่ะ
ครับผม
เป็นเดือนอ่ะเพราะว่าหมดไปประมาณเกือบหมื่น
ตัง
ค่าหมวก
ตังจะไม่มีจะซื้อข้าวกินนะฮะ เปล่านะไปซื้อเหล้าหมด
<laughs> แมว แมว หัวหน้าขี้เมาแย่เลย
เดี๋ยวน้องๆบอก
<laughs> แต่ใจดีนะครับใจดีนะครับ
เดี๋ยวน้องๆบอกเดี๋ยวจะเอา
อย่าลืมคบพวกเราสามคนไม่มีผิดหวังนะครับ
สนุกทั้งวันฮะ
สนุกทั้งวันหัวเราะทั้งวันครับ
เพื่อน เดี๋ยวเผื่อทีน้องๆบอกเอ้ยอยากจะทำเป็นเอาพี่เอกเป็นไอดอลมั่งเดี๋ยวไปซื้อเหล้ามากินดีเปล่า
อุ้ยไม่ดีครับไม่ดีครับพวก
ไม่ดีนะครับให้พวกเราเมากันก็พอแล้วล่ะ
เมาก็พอแล้วครับซื้อมาให้พวกผมก็พอแล้วครับไม่ต้องกินแล้วครับ
คนอื่นอย่าเมาเลย อย่าลืม
เพราะคุณเมาแล้วไม่จัดซีซั่น
ถ้า อยากดูซีซั่นต่อไป โอนเงินมาด้วยค่าเหล้า
<laughs> ค่าเหล้าจะหมดแล้วครับ
ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีตังค์จะซื้อเหล้าแล้วหมด
เออ
วิ่งรถทุกวันนี้ ซื้อเหล้ากินหมดแล้ว
ซื้อเหล้ากินหมดแล้วครับแต่เรามีเงินเก็บกันอยู่นะอันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่ง
หมดแล้ว มัน
ใช่นี่คือความเราจัดเพื่อความสนุกสนานครับเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนใคร
มันเป็นส่วนหนึ่ง ใช่เราจัดหาให้ทุกคน ใช่
ทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเอง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเขาเราไม่ได้ไปปล้นชิงวิ่งราวคนอื่นมากินหรือเอามานี่
ถูกต้องนะครับ กินเหล้าดูดบุหรี่ดีกว่าดูดยาม้าดูดกัญชา
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็ดูดยาบ้าดูดยาม้าดูดยาอีนะครับ
ฝากน้องๆไว้เลยนะว่าสิ่งเสพติด
อย่านะครับอย่านะครับอย่าไปรีรองครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็เตรียม
ก็ต้องใช้จ่าย
ใช้จ่าย
ค่า
ใช่
เยอะ
ใช้จ่ายเยอะ
นะฮะแต่เราจัดหาให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
โรงจำนำเปิดรออยู่ตลอดเวลา
ๆครับผม
ใช่ครับ
อย่างพวกเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราก็ไม่มีลูกมีเต้าอะไรที่จะต้องเสีย
คิด เออ ใช่โสดมันก็ไม่มีลูกมีเต้าอยู่แล้วครับ
น้องๆคนไหนที่
ก็มีเหมือนกันครับมีลูกมีน้องชายอีกคนหนึ่งกินแพงเหลือเกิน
กินอะไรครับ
กินทิ้ง700-800ไอเรากินข้าวกล่อง30
โอ้
โอ
โอ้โห
แต่ลูกเรากิ้นทิ้ง700-800
โอ้โห
โอ
เพราะว่ามันไม่มีเมียไง
้
เออ
อ๋อมีลูกติดพ่อไม้นี่นะ
ก็มาฮะ
ตายเราเพิ่งรู้นะเป็นพ่อไม้คบกันตั้งนานผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออ
เออ
อ้าว
อ่ะครับ
เอาจบจบ
สรุปเขาเปิดตัวว่าเขาเป็นพ่อไม้นะครับพ่อไม้ลูกติดนะครับสนใจติดต่อมาเบอร์083112อะไรนะ
5058
5058นะครับใครจะมาเป็นแม่ของลูกได้นะครับ
อ่า น่าจัดไป
เชิญนะครับเชิญนะครับ
โอเคครับซีซั่นนี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่า
เพราะเดี๋ยวเราจะจัดซีซั่นต่อนะครับเดี๋ยวขอคิดอีกนิด
ขอกล่าวคำว่า
เดี๋ยวขอคิดนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ไหลอ่ะ
มันเป็นบทเพลงนี้เลยของ Wish Hyper ครับ
อ่ะ
เป็นเพลงรักๆอ่ะ
รักๆอะไรหลอกๆลวงๆกันเนี่ยแหละ
รับรองรับรอง
แล้วต่อจากนี้ไปก็เรียกซีซั่นอะไรต่อไปเนี่ย
12
12ครับ12เลยครับ
อันนี้11นะ
twenty
11ใช่
ไม่จุดเลยเหรอ
เอ้ยนี่มัน twenty มัน10 เนี่ยวะ
มันจุดไม่ได้เอางี้ดีกว่าเราเอาเป็น ซีซั่น11ขีดดีกว่าเอาเป็นขีดดีไหมทับไหม
มันจะเยอะอ่ะถ้าเกิด11แล้ว12 3 4ก็จะเป็นร้อยเร็วมาก
ใช่เนาะ
มันจะเร็วมาก
ก็ดีเราจะได้แข่งกับแก๊งสามชาติ
เอา
ไม่ทันเขาหรอก
11 ไม่ทันแล้วเขาทำมานานแล้วเราเพิ่งทำเดี๋ยวก็เราจะก้าวต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
พวกเราก็คิดกันอยู่นะครับว่าจะเปิดร้านแก๊งสามฮานะครับ
งั้นก็
จะเปิดร้านอาหาร
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเปิดขายอะไร
ขายอะไร
ลองติดตามกันดูนะครับ
ต้องมีแน่นอนนะ
มีแน่ๆ
อาจจะ
มีแน่นอนนะ
ครับคิดแล้วนะ
ขายอะไรดีอ่ะซาลาเปาติ่งซำ
อาจจะเป็นแบบสาย
อาหารอีสาน
something แบบพวกแบบว่า
อาหารจานด่วน
ให้มานั่งกินคุยกันแล้วมีอินเทอร์เน็ตเปิดให้เล่น
เอ
โอ
ด้วย อินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ฟรี
้
อ
เงี้ย
เปล่าครับที่มีอินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยผมจะให้ดูแก๊งสามฮาฟรีคร
อ่าฟรีครัับ
บ <laughs> ไม่ต้องไปเปิดดูที่บ้าน
จะได้มานั่งพวกชานมพวกกาแฟอะไรมานั่งแบบว่า
เออ
เข้าท่านะ
เออเขาท่านะ
ปักจิ้ง
เออเขาท่าเขาท่า
เด็กเรียนเยอะด้วยตรงซอยนั้นอ่ะ เออ
เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวเราไปตกลงกันก่อนนะ
เดี๋ยวคุยส่วนตัวเรา
อ่า โอเคครับเดี๋ยว
เอาเป็นว่าเราขอจบซีซั่นนี้ก่อนนะครับ
จบซีซั่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนแล้วกัน
วันนี้ก็ทำงานกันมาเหนื่อยมาก
แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ซีซั่น 11.1
อ่าโอเค
ไม่จุดไม่ได้นะแล้วเราส่งจุดมันต้องเป็นทับหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเป็นอะไรสักอย่าง
เออเดี๋ยวมันจะดูว่าซ้ำ
ได้ก็ อะไร
เป็น
กัน
ก็ได้
สแลชหรืออะไรเงี้ย
เออ
สแลดสแลดก็ได้
อืม
ทับก็ได้
<laughs> เอาเป็นทับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูแล้วกันนะครับ
11ทับ 11ทับ1อะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
ถ้าหลายๆทับหน่อยก็แสดงว่าตกชั้น
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรากล่าวคำว่าสวัสดีก่อนแล้วกันเดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อนแล้วกัน
วันนี้บทเพลงมันจะเยอะหน่อย
น่าจะเยอะหน่อย
โอเคครับเดี๋ยว
เอาละครับครับ
ครับ
สวัสดีคร
ส
สวัส
วัสัดี
บ
ดีครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีคร บอัย่าลืมแก๊งสามฮานะครับ love you ทุกคนเลยครับ
บ อย่าลืมนะครับแก๊งสามฮาฝากไว้ด้วยนะครับ
love ทุกคนแต่รักคนเดียวนะครับ
I love you
อ่าฮะ
ครับ
แต่ใครไปผิด
ใครไปปิดไว้เนี่ย
ปวดหลังหมดเมื่อย
โอเคนะเจ้า
เมื่อยมาก
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ยะ
<laughs>